สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่เขาค้อนะครับ ทุ่งกังหันลมนะครับ โอ้โห ทิวทัศน์เงียบเหงาครับ ไม่ค่อยมีผู้คนครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงกว่านะครับ เห็นดอกไม้นะครับ เมื่อก่อนเข้าฟรี ตอนนี้คิดค่าเข้า 20 บาทนะครับ เราจะไปเข้าตรงนู้น สวนตรงนู้นดูก่อนนะครับ ไม่มีอะไรเลย เหมือนบ้านร้าง ไม่มีอะไรเลยครับ มองไปข้างหน้าทุ่งกังหันลมนะครับ เดินคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับ เมื่อก่อนเสียแต่ค่าจอดรถ ไม่ได้เสียค่าเข้านะครับ ตอนนี้เสียค่าเข้าคนละ 20 บาทครับ รีสอร์ทก็เยอะนะครับ แต่ผู้คนไม่ค่อยมี ร้านค้าปิดกันเยอะมากเลยครับ ไปนะครับ ไม่มีอะไรเลย เงียบกริบ